คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กอายุหนึ่งขวบขึ้นไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการลอกเลียนแบบเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่โลกสวยนะครับ สวัสดีครับ ผมเอส ร่มเกล้าครับ วันนี้นะฮะเราก็จะมาจับฉลากนะครับ ว่าใครต่อยกับใครนะครับ การละครั้งหนึ่งไฟท์ขับสิบคนนะครับ เราจะต่อยกับใคร วันนี้ได้รู้แน่นอน แล้วเราก็จะได้ต่อยวันไหน วันนี้ได้รู้แน่นอนนะครับ วันนี้นะฮะผมมากับ อีปุ้มเส้นเส้นนะ
เฮ้ยอะไรวะอ๋อ
นะฮะมาก่อนใครก็เลยนะฮะโอ้พี่โคกมานะครับ พี่โคกพี่ตีนะครับ วันนี้ได้รู้แน่นอนว่าใครต่อยกับใครนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
วันนี้วันนี้รู้แน่ต่อยกับใคร
รู้แน่นอนวันนี้รู้แน่นอน
วันนี้
ใครอยากให้เจอใคร
ได้รู้แน่ว่าต่อยเวลาไหน
เชียร์ไป ได้ครับได้กำหนดเวลาเลยแล้วก็รู้วันรู้เวลาโดยแน่ชัดอย่างเป็นทางการใช่
ใช่ อ่า ใช่ ครับนี่พี่โค้กบอกแล้วนะครับ นี่นะฮะ
แฟนๆเขาถามมาว่าเขาถามมาว่า เนี่ยมวยมวยการกุศลเนี่ย คือจะรู้ผลได้แบบว่าถึงวันไหนจะรู้เลยว่าใครชนะได้ที่หนึ่งเนี่ยประมาณเดือนไหนกุมภาครับผมน่าจะกุมภานะครับกุมภาและเป็นวันแห่งความรักผมเลยสิ
ครับ ครับ
นะน่าจะนะเออเอาอย่าเดี๋ยววันนี้วันนี้มันแน่นอนอยู่แล้วใช่
อ่าแต่วันนี้รู้ ในรายการนี่แหละ เดี๋ยวเข้าไปดู
รู้พร้อมกันอ่ะรู้พร้อมกันเลย
นะครับอันนี้ยังไม่เข้า เดี๋ยวเราเข้าไปเสร็จนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเลย นี่นะฮะ เรามาถึงแล้วนะครับ เวทีราชดำเนินนะครับ สิบคนวันนี้ได้รู้แน่นอนว่า ใครต่อยกับใคร แล้วก็ต่อยวันไหนนะครับ
มีคนถามว่าเสียชัดชกไหม
ดูบรรยากาศได้เลย
เขาเป็นขวัญใจโซเชียลนะครับยุคเริ่มเลย
เนี่ยต้อง ยุคเริ่มเลยครับใช่คนนี้
นะครับแอลรถหรือว่ารถถังฝั่งธนฉายานี้ได้แต่ใดมารถถังฝั่งธน
เอ่อด้วย สรีระประมาณนี้ครับตัวใหญ่ด้วยอะไรด้วยประมาณนี้ครับเขาก็เลยตั้งให้เป็นรถถังประมาณนี้ครับ
อือ ครับ อือ การฟิตซ้อมเตรียมตัวตอนนี้แอล ซ้อมที่ไหนครับ
ตอนนี้ผมซ้อมอยู่ค่ายลูกพ่อเสือครับ
อืมเสือนะ
ค่ายลูกพ่อเสือ คู่ปล้ำคู่ซ้อมโอเคไหม
โอเคอยู่ครับ
ตกปากรับคำอ่ะในการที่ติดต่อไปให้แอลมาชกรายการนี้เพราะอะไรฮะแอลถึงถึงถึงเอ่อมาชกรายการนี้
เออ ครับ
ร่วมกันทำบุญเลยครับอย่างแรก
อืม
ร่วมกันทำบุญเลยครับก็เลยตกปากรับคำกับโค้กมาเลยเพราะว่าโค้กบอกว่าต่อยครั้งนี้เป็นการร่วมกัน
อืม ครับ
สร้างบุญสร้างกุศลด้วยประมาณนี้ร่วมกันทำบุญก็เลยรับปากโค้กไปประมาณนี้ครับครับ
อืม ขอบคุณมากครับแอลครับขอบคุณครับแอลโอรสหรือว่ารถถังฝั่งธนนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเนี่ยครับสุดยอด
ครับ อ่าอ่าอีกสองคนอีกสองคนนะครับ
สองคนนะอ่ะหนึ่ง เอ่อเป็นหนึ่งคนที่โหวตตอนนี้มาแรงมาก
ทำไมทุกคนมั่นใจคนนี้มากว่าเขาจะสามารถคว้าแชมป์ได้
เป็นน่าจะเปียกเกี่ยวกับฐาน เอฟ ซี ด้วยพี่ฐาน เอฟ ซีอ่าทีเนี้ย
อืม ครับ
ทางใต้ไงสิบสี่จังหวัดนี่ของเขาเลยคนคนนี้อ่านะเป็นใครไปไม่ได้นะผมพี่ฉุยใต้ครับผมแหม
ใช่ไหมฮะ อืม ฉุยใต้ครับ ฉุยใต้นี่เป็นแชมป์มวยของกรมราชทัณฑ์ด้วย
ใช่ครับใช่ใช่เป็นกีฬาแดนสามัคคีเกมอ่า
นะครับ ครับผม พี่ฉุย ใครๆก็บอกว่าเราเป็นเต็งเต็งเต็งเนี่ยรู้สึกกดดันไหม
ทีแรกก็กดดันนะแต่ตอนนี้ก็ไม่ไม่กดดันแล้วมั่นใจว่า
แล้วแล้วตอนนี้ เพราะว่า
เอฟซีน่าจะเข้าใจ
เพราะดูแล้วเสือดุสิตบอกว่ายังไม่ได้ซ้อมเลยก็ยิ่งสบายๆเลย
<laughs> ครับ
<laughs> ซ้อมที่ไหนพี่ซ้อมที่ไหน
ผมซ้อมอยู่ค่ายอบตปรีชาที่สมุทรสงครามครับ
อ๋อที่สมุทรสงครามนี่เอง
ครับ
นะครับก็ ค่ายมาตรฐานนะพี่นะ
ครับ
นะครับพี่ฉุยไปใช้ชีวิตไปเที่ยวที่ข้างในกี่ปี
สิบเอ็ดปีครับ
สิบเอ็ดปีเป็นสิบเอ็ดปีที่ ได้ข้อคิดอะไรบ้างพี่
ใจเย็นขึ้นเยอะ
อืม ตอนนี้พี่รู้สึกว่าพี่จะนั่งยิ้มอย่างเดียวเลย
เขาเป็นคนไม่พูดไม่ค่อยเก่งอ่าอาจารย์ฉุยนะใช่
นะฮะ อ่า เพราะว่าใจเย็นอารมณ์ดี
ใช่ครับ
นะครับได้เห็นทุกมุมทุกอะไรของชีวิตมาหมดแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ หวังถึงแชมป์ไหมครับพี่ฉุยครับจากที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้
ก็ ไปทีละรอบดีกว่าครับ
อื
ทีละรอบดีกว่านะ
ม
ยังไม่รู้ว่าจะเจอใครไง
กดดันไหมกดดันไหมพี่ในการที่ในในไหนจะเรื่องโหวตเอ่ยไหนจะเรื่อง
เออ
เอฟ ซี ที่แบบว่าโอ้โหแบบมันกดดันตัวเองไหม
ก็มีบ้างนะมีบ้าง
อ่า นี่นะฮะอ่ะ
แต่ก็เต็มที่เลย
อืม
ขอบคุณมากกี่ปีพี่กี่ปีนะกี่ปีนะ
อ่า
สิบเอ็ดปีครับ
สิบเอ็ดปี
อ่าอ่าต่อไปคนสุดท้ายนะผมนี่นะฮะโอ้โหตัวนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์นะเป็นตอนนี้เป็นยูทูบเบอร์นะแล้วก็เป็น
อ่าคนสุดท้าย ครับ กำลังแรงเลย
เป็นเจ้าของเรือนจำแล้วตอนนี้
อ่า
นี่เพื่อนผมเนี่ยเป็นเจ้าของเรือนจำเอสร่มเกล้าครับผม
ไม่ธรรมดา อ่าเอสร่มเกล้า
นี่
เป็นไงครับเอสการที่ซ้อมเตรียมตัวก่อนเลย
ก็ช่วงนี้ก็ ทำงานเยอะด้วยแต่ว่าซ้อมอยู่ครับ
อ่าฮะฮะ
อ่าถ้าจับฉลากเสร็จอะไรเสร็จก็จะซ้อมซ้อมให้มากขึ้น
ที่สำคัญคือเราอยากรู้ว่าเราเจอใครด้วยเนาะ
ครับ
จะได้วางแผนซ้อมถูก
ครับจะได้วางแผนถูกว่า
ครับ
ใครต้อง ต่อยสไตล์ไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับ Channel ใน YouTube ของเอสนี่คือ ช่องอะไรฮะ เอส ร่มเกล้าเลยใช่ไหมฮะ
ครับช่องเอลงเก้า
เอสร่มเกล้าเลยใช่ใช่เอสร่มเกล้าเลย
อ่าก็ก็ไปกดติดตามกันได้นะครับเอสร่มเกล้า
อ่าเดี๋ยวขอถามนิดนึงนี่บอกว่าสร้างเรือนจำมาจริงไหมเนี่ยเจ้าตัวต้องถามก่อนพี่
เออ เออเป็นยังไงฮะ
เรือนจำใหม่เกิดขึ้นมาแล้วเรือนจำอะไรฮะชื่อ
ครับ เรือนจำพิเศษธาดาครับ
นี
เรือน่จำจำลองครับเป็นเรือนจำจำลอง
เรือนจำพิเศษนะ อืม
อืม
ก็เอาไว้คือทำเป็น
อ่า
story ถูกไหมฮะ
ครับ สร้างไว้ให้น้องๆเนี่ยที่ดูรายการดูดูเสร็จอยากรู้ว่าข้างในเขากินนอนยังไงเขาเข้า
อืม
อืม
ห้องน้ำแบบไหน ก็สร้างไว้เพื่อเป็นความรู้ทัศนศึกษา
อ๋
เพื่อการศึกษาครับ
อืม
อแสดงเป็นแบบว่าเหตุจำลองเลยยกออกมาให้เห็นภาพกันเลยใช่ไหมว่าอยู่ข้างในเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้กินอย่างนี้นอนอย่างนี้นะปูที่นอนอย่างนี้ถูกไหม
ครับ ใช่ครับ อ่าเขาเขาเนาะ ใช่ ครับจะได้ไม่ต้องเข้าไป
อ่าเวลาเข้าบล็อกตำยังไงอะไรยังไง
อืมอืม
ครับ
มีไหม
มีครับมีมีบล็อกมีซอยมีอ่างอาบน้ำนะครับ
อืม
อืม
มีกองงานตู้ล็อกเกอร์คือทุกอย่าง
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆที่สนใจก็สามารถไปที่นี่ได้เลย
ได้ครับ
นะครับไม่ต้องไปเข้าของจริง
ครับมีบาง
อ่าฮะ
อืม
โรงเรียนมาติดต่อว่าจะพาน้องๆมาดูก็มี
โอ้
ถ้าสร้าง
อ๋อ
โห
เสร็จนะครับ
โอ้ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์
ทัศนศึกษาถูกไหม
ทัศนศึกษาครับ
เนาะ
อืมเนี่ยฮะ
ใช่
สุดยอดปรบมือให้หน่อยฮะ
สุดยอดนะ
สุดยอดคือคือมาเห็นมาเห็นเกิดความหดหู่แล้วก็รู้แล้วมันก็เหมือนแบบเตือนตัวเองอ่ะเอ้ยอย่าไปทำอย่าไปทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสุดยอดมาก
ครับครับครับพี่ใช่ใช่ คือจะแสดงให้เห็นในมุมมองของความลำบากในความที่แบบว่าไม่อยากเข้าไปนะ
ครับ ใช่ว่า อ่า น้องๆ
ครับ
อ่
อย่าเข้าไปเพราะมัน
ครับ
า
มันลำบากจริงไม่ว่าจะเป็นกับข้าวเราก็ทำให้ดูแล้วก็โซ่ตรวน
อ่าฮะ อืม
เออ
อ่าพวก คือทำทุกอย่างที่ที่ที่มันมี
โอ้
สามสิบคนสี่สิบคนมีพัดลมสองตัวอะไรอย่างนี้อ่าจะเป็นอย่างนั้นไป
นอนได้ประมาณ หนึ่งร้อยคนครับ
โอ้เข้าท่ามากเข้าท่ามากครับผมว่ามันเป็นอะไรที่แหมคิดได้ยังไงเอส
อืมห้องใหญ่ห้องใหญ่ ครับ
ครับ
ทำไมถึงได้คิดมุมนี้ขึ้นมา
ตอนแรกอะที่ความคิดนี้มันเกิดขึ้นมาเพราะว่ามีน้องๆเนี่ยใน เอฟ ซี เนี่ยมันมีเยอะมาก
อืม
แล้วมีบางคนที่แบบว่าผมอยากจะเข้าไปดูสักที
อืม
ผมจะทำยังไงดีพี่เอส ผมก็เลย ทักเข้ามาเยอะมากผมก็เลยเอางี้เดี๋ยวพี่สร้างให้เลย
อืม
อืม
ครับสร้างให้เลย
นี่ฮะ
ครับ
จะได้มาดูครับ
อืมอยู่กี่ปีครับเอสอยู่ข้างในกี่ปี
ผมอยู่รวมๆกับยี่สิบปีเหมือนกันครับ
ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จินตนาการได้เลยว่าเรารู้ว่าอะไรต้องวางไว้ตรงไหนอะไรยังไงอะเนาะแล้วก็มามาจำลองให้ให้ดู
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
เป็นคอนเทนต์ที่แปลกแปลกไปอีกอีกอย่างหนึ่งนะพี่นะ
ครับทำให้อ่า ครับจะได้มีใช้ชีวิตที่มีสติน้อง
ครับผม อืม
ใช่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 
ๆอ่าครับ
มันก็
สุดยอด
เป็นอะไรที่แปลกอะแปลกใหม่แล้วก็ว่า
อืมอืม
หนึ่งเดียวในไทย
ใช่
ครับ
ครับ
ใช่ใช่หนึ่งเดียวในไทยอ่ะนะฮะ
ผมอืมอ่ะโอเคแล้วนะครับ โอเคฮะเอาฝากอะไรหน่อยฝากอะไรหน่อย
ฝากอะไร ถึงน้องๆหน่อยเออถึงทั้งบ้านหน่อยฮะในมุมมองในการที่เรามานั่งอย่างนี้
อ่า เขาบอกว่าคิดได้แต่ทำไม่ได้ก็ถือว่าดีแล้วแต่อายุมันไม่สำคัญว่าเราจะอายุมากอายุน้อยขอแค่เราคิดได้คิดได้ก่อนทำก่อนประสบความสำเร็จก่อนครับผม
ครับผมโอเคครับขอบพระคุณทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับ
โอ้โหเป็นไงฮะสุดยอดจริง
ขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวเราจะจับฉลากเลยนะครับ คุณทัชนนท์คชาสุวรรณครับ
รายชื่อไหน
เจ้าของรายการศึกสิงห์มาวินครับฉุยใต้โอ้โห
โอ้โห
คนแรกเลยนะครับ เอาละครับฉุยใต้จะเป็นหมายเลขไหนนะฮะนี่คือความสำคัญเลยนะครับถ้าเกิดเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกฉุยใต้จะไม่ได้เหนื่อยก่อน
อ่าแต่ถ้าเป็น
อ่า
เอ หนึ่ง
เอสองบีหนึ่งบีสองฉุยใต้เหนื่อยเพิ่ม
เอสองบีหนึ่งบีสอง เหนื่อยก่อน
ฉุยใต้แกะเองเลยครับ
แกะเองเลยครับเอ้า
แกะเองเลยครับแล้วก็หันหน้าไปทางนู้นเลยฮะอ่า ปึ๊บปึ๊บ หมายเลขหนึ่งโอ้โห
โอ้โห
อ่าจุ๋ยใต้นะครับหมายเลขหนึ่งนะครับนั่นหมายถึงว่าเข้ารอบแปดโดยอัตโนมัตินะครับเสือดุสิตครับเสือดุสิตครับ
อ่านะฮะอ่าละ เสือดุสิตครับผมโอ้โห
เอาละเสือจะได้เหนื่อยหรือเปล่าเสือ อ้าว บี สองเสือเหนื่อย
บีสองโอ้โห
เสือเหนื่อย
หนึ่งเหนื่อยแล้วฮะเสือหนึ่งเหนื่อยแล้วนะได้มัน
โอ้
หนึ่งเหนื่อยแล้ว
เอสร่มเกล้า
เออ
โอ้ยรอดตายครับอ้าว
เลขอะไรฮะ
เลขสี่ฮะอ่าเลขสี่ครับ
เลขสี่ครับผมอ่า
เลขสี่ครับเอสร่มเกล้าครับ
แอลโอรส
เฮ้ยโป้เชฟบีหนึ่งเลยเปล่า
บีหนึ่งไปเลยอ่ะใช่เออใช่ถูกต้อง
ขอดูขออนุญาตดูดูรูปร่างหน่อยได้ไหมฮะขออนุญาตดูรูปร่างหน่อยได้ไหมครับถอดให้หน่อยได้ไหมฮะ
โอ้โห
นี่คือคู่แรกที่ได้เจอกันนะครับแล้วก็เป็นคู่ที่ถูกท้าทายกันมานะครับโอ้โห
นี่
เรื่องของหน้าอกหน้าใจนี่ก็โอเคอยู่นะพุงนี่ก็ใกล้เคียงกันมาก
โอ้โห
เอ็มพาราไดซ์ครับเบอร์หกครับไม่มีเบอร์เก้าครับมาเบอร์หกครับ
ใคร เบอร์เก้าไม่มีฮะเบอร์เก้าไม่มีอ่าเบอร์หกครับผม
มดเอ็กบางแค
มดเอ็กบางแค
เอหนึ่งโอ้โหปากเขาล่วงจริงผม้
เอหนึ่ง โอ ย
มดเอ็กบางแคปุ้มเจนเซ่น
เส้นจับ
เบอร์สองเจอฉุยใต้
โอ้โห
อ้าวขออนุญาตครับทั้งฉุยใต้แล้วก็ปุ้มเจนเซ่นครับด้านหน้าเลยครับ
อ่ะมาฮะด้านหน้า นี
ถอด่เสื้อหน่อยฮะถอดเสื้อหน่อย
ถอดเสื้อหน่อยฮะ
คนต่อไปครับสวัยใจร้ายครับ
เบอร์สามครับผม
เบอร์สาม
เจอกับเอสร่มเกล้าโอ้โห
เอสล่มเกล้า ขอบคุณครับสวัยใจร้ายแล้วก็เอสร่มเกล้าครับเอาละครับ เม่งปากดำครับ
โอ้โห
เม่งปากดำ เออไม่ไม่สั่นพี่ไม่สั่นไม่สั่น
ไม่ค่อยกลัวเลยนะเนี่ย
<laughs> เป็นไงเป็นไงสมพรปากวะ
โอ้โห
สมพรปากไหมอะไร
เป็นอย่างที่สมพรปาก
เอ สองเจอกับ
สอง มดเอ็กบางแค
มดเอ็กบางแค
โอ้ย
โอ้อาร์ตใหญ่กับเอ็มโอ้โอ้นี่ก็มัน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 
โอ้โห
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้องเพราะฉะนั้นทุกอย่างโปร่งใสหมดนะฮะ
ต้องนะโปร่งใสครับผม
อ่าครับ
ครับ
ก็ผมก็จับเจอพี่สวัยใจร้ายนะครับพี่
ครับผม
ครับ
นี่ก็เป็นพี่น้องผมสายชลบุรี
ครับ
ผมก็พวกชุดโพดำเป็นพี่น้องกันแล้วก็
ครับ
ชุดชลบุรีนี่ก็จะเป็นพี่น้องกันเยอะกันครับ
ครับ ก็ได้เจอกันก็เต็มที่กันทั้งคู่นะครับพี่
เต็มที่เต็มที่ครับ
ต่อยกันเต็มที่ทั้งคู่นะครับก็
ครับผม ครับผม
รอดูบนเวทีเลยนะพี่นะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมจะไปไปดูไอ้นี่ครับเรือนจำของคุณเอสร่มเกล้าครับผม
เอ็ด ครับได้ยินดีครับพี่
ครับผมขอบขอบคุณมากครับผม
ครับ
เราจะทำเพื่อสังคมกันทั้งคู่ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
รู้สึกยังไงอ่ะเจอกันเหรอ ก็ต้องกลับไปทำการบ้านให้หนักเลยเพราะว่ามดเองนี่ซ้อมฟิตมากผมเห็นแล้วในคลิปในอะไรนี่คือว่ามวยเข่าชัดเจนเลยมวยเข่าแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องอย่าไปเข้าเข่าเขาอย่าไปเข้าทางผมจะมาแก้มวยเดี๋ยวเจอกันแล้วมดเอกอะเป็นไง
ก็ความรู้สึกผมอะ บนเวที เราก็สู้เต็มที่ข้างล่างเราคือเพื่อนกัน
ใช่
แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ต้องใส่การกติกามวยไทยทุกอย่าง มันไม่มีปัญหาในการที่เราต่อยกันเพราะเราก็เพื่อนกัน
ใช่
แต่เราไม่ต้มคนดู เต็มที่แน่นอน
ไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอนเต็มที่แน่นอนน็อกคือน็อก
ครับผม น็อกคือน็อกครับ
ยืนได้คือยืนได้ครับ
เพราะผมนี่ บังเขาให้แน่นอน
เฮ้ยแกทำไม่ได้หรอกแกสโลมากันเฮ้ยปุ๊บผมหลบปุ๊บผมผลักออกแล้วผมฟัน
เหรอ ปุ๊บปุ๊บหลบ โอ้ ผลักออกโอ้ยฟันผมหลบ
ผมหลบเอามาคัดขึ้นเอามาคัดไม่โดนผมปัดข้างนี้แล้วผมแทงเข่า
ผ่านข้างนี้
อันนี้ดูพี่เท่งกับพี่โหน่งมาใช่ไหม ใช่ไหมไม่ได้คิดเองใช่ไหมดูคือเราดูพี่เท่งกับพี่โหน่งมา ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวให้ผมเล่นให้จบเลยเพื่อนเพื่อนจะเบรกเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย
เป็นอย่างเงี้ยแก
เออเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวติดเป็นอย่างเงี้ย
เออ
ทำไมเราไม่มีความคิดอ่ะ
โอ้ โหเป็นอย่างเงี้ย
ก๊อปเอางานตอนนี้
ไม่ได้ อันนี้ของพี่เท่งของพี่โหน่ง
แต่อะไรผมมาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เออเฮ้ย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 โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เฮ้ย เหมือนกันครับ เอาว่าเพื่อน ข้างล่างเราคือเพื่อนกันเสมอ ข้างบน ไม่ถอนให้หมด โอเคครับครับผมสวัสดีครับ
ผมนะครับสำหรับสำหรับตัวผมนะครับ ก็คือว่าอาจจะมีแบบ ไอ้นี่นิดนิดนึงเพราะว่าระดับ แชมป์แบบผลโหวตมาอันดับหนึ่งและผมนี่ก็อยู่ในแบบว่า อาจจะเป็นตัวเก่งอาจจะเขาเรียกมองมามืดเข้าใจไหมแต่ก็ถามว่าความรู้สึกก็จะสู้เต็มที่เลย จะเอาให้เต็มที่เลยงานนี้แบบว่าเป็นมันเป็นสำคัญกับผมมาก ครับ คือไม่กลัวครับ เดี๋ยวค่อยดูครับ ครับผม
ก็ ก็โอเคนะ อะไรก็ได้ จับฉลากเจอแล้วจะให้ทำไงได้โอเคครับผมเต็มที่เต็มที่แน่นอนครับ
ใช่ใช่ มันแน่นอนผมกับพี่จุ๋ย
เต็มที่ครับเต็มที่แน่นอน
ใครจะอยู่ใครจะไป
แพ้ชนะเป็นเกมกีฬานะครับ แต่ว่า
ใช่ใช่ครับ
ทุกอย่างเราพี่น้องกันครับ
ครับ
ก็ ทำยังไงได้นะ
ถ้าเจอก็ต้องเจอนะ
เรา ใช่เขาเรียกว่าวัดดวงแล้ว
ใช่
จับมาเจอกันก็บนเวทีเราก็เต็มที่อยู่แล้วเพื่อน
ครับผม
เราต่างคนก็ต่างซ้อมอยู่แล้ว
ครับ
เราก็รู้อยู่แล้ว ก็เอาไว้แบบ บนเวที แพ้ชนะเราก็คือเพื่อนกันเหมือนเดิม
แพ้ชนะไม่สำคัญครับข้างล่างเป็นเพื่อนกันครับ
ใช่ สำคัญตรงที่ว่าเราได้เงินมาแล้ว เราจะได้ไปร่วม ช่วยสังคมกันใช่
ก็ฝากติดตามด้วยฝากอะไรด้วยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจนะครับ
ใช่
คู่นี้ที่คู่นี้ทุกคนอยากให้เจอกันอยู่แล้ว
ก็ ทำตามใจ เอฟ ซี นะครับเหมือนล็อกกันไว้แต่ไม่ได้ล็อกจับกันตามดวงจริงมันบังเอิญมากกว่าเพื่อน
มวยถูกคู่มวยถูกคู่
มวยถูกคู่สนุกรถถังแปดสิบให้สอง ได้เจอเนี่ยได้เจอรถถังจริงๆอ่ะ
โรบินฮูดเมืองไทย
เฮ้ย นี่ของผมนี่ทำ
เอาไม่อะไรอ่ะเพื่อน
ไม่เอาสิไม่เอาเดี๋ยวนี้ไม่เอาสิอย่างกี้เลย
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ช่องเอสร่มเกล้าช่องเอสร่มเกล้าช่องเอสร่มเกล้า
สองรอบนะครับมีสองรอบรอบนี้ต่อยก่อนรอบแรกแล้วก็รอบ
ก่อนชิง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 
ผมก็เสือต่อยเหมือนเดิม
นอกรอบนอกรอบ แต่อยู่ในกติกามวยไทย
ใช่
โอเคนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมจบลงไปแล้วนะครับรู้แล้วใช่ไหมครับว่าใครคู่ใครแล้วรู้แล้วใช่ไหมว่าต่อยวันไหนนะครับ วันไหนนะลืม
วันที่สิบเจ็ด
วันที่สิบเจ็ดนะครับ
พฤศจิกายนเอ้ยพฤศจิกาย
พฤศจิกา เริ่มเริ่มแล้วไม่ได้กินข้าวแล้ว
เออใช่เริ่มหมดแล้ว
เริ่มหิวตั้งแต่เช้าแล้วนี่มืดแล้ว
หิวเยอะแล้วครับ
ว่าไงหม่อม
วันนี้
อ่าเจอ
รู้แล้วเจอนี่เลย
โอ้
อาร์ตใหญ่เพชรบุรี
จันฉุยเจอใครครับ
เจอปุ้มครับปุ้มเจนเซ่นครับ
ปุ้มเจนเซ่น
โอ้ยเร็ว
มันแค่ไหนใครเชียร์ใครติดตามด้วยนะครับนี่นะครับ
เฮ้ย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 
อะไรวะปุ้มเจอใคร ปุ้มเจอใคร
ใครได้ยิ่งแก่ดี
ได้ไงได้ไงได้ไงนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ทำอะไรเนี่ย
ติดรายการสกิดสกิดอ่ะ โอเคนะครับถ้าไม่มีพี่โก๊กพวกเราก็ไม่มีวันนี้นะครับขอบคุณพี่โก๊กด้วยนะครับ
สุดยอด
เดี๋ยวเจอกัน
ถ้าไม่มีพวกนี้ผมก็ไม่มีรายการแบบนี้ครับผมสุดยอดจริง
รอเจอพวกเราได้ที่ได้เลยนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับ
อืมคู่แรก
ใครเชียร์ใครไปโหวตได้เลยนะครับ
รู้สึกว่าสุดหยุดโลกนะสองคู่เนี้ย
มีเสื้อขายด้วย
มดเอ็กกับเบงปากดำ
โอ้โหนี่แล้วเอลรถกระเสือดุสิตอีก
โอ้โหพลาดไม่ได้
ผมนี่เจอใครรู้ไหมพี่สวัยใจร้ายนะครับนี่นะฮะ
นี่เลย
ตัวใหญ่ล้มดัง
งานหมูเลย
อ่า
สวัยนี่
อ่า
พี่ฉุยใต้งานหมูสำหรับผมเลย
ไหนลองเปรียบตัวนี้ลองเปรียบตัวนี้ลองเปรียบตัว
เปรียบเปรียบ
เสียเปรียบ
พูดไปทั่ว
โอเคครับฝากเชียร์พวกผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ เราจะไม่ทิ้งกัน การละครั้งหนึ่งไฟครับครับ
สู้
พวกกูพวกพีเอสพวกกูพวกพีเอสไม่เกเรพวกกูเข้าใจพวกกูไม่เกกันพวกมึงไม่ต้อง พวกกูพวกกูไม่เล็กพวกกูไม่เสียเวลาพวกน่ารำคาญไม่คุยกับเด็ก